ทอดมันหมูสูตรโบราณร้านปูข้าวจี่มูลนะครับ เมนูเด็ดเมนูขายดีนะครับ ขั้นตอนการผลิตนะครับ ตอนนี้ก็คือหมูบดเครื่องเทศพริกแกงนะครับ ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ส่วนผสมตัวสุดท้ายแป้งทอดกรอบนะครับ จากนั้นก็จะเป็นมะพร้าวขูดขาวนะครับ ทอดมันหมูสูตรโบราณร้านปูข้าวจี่มูลนะครับ มาทำกันเลย ทอดมันหมูสูตรโบราณนะครับร้านปูข้าวจี่มูลใช้ถุงมือชนิดพิเศษนะครับ ใช้ถุงมือชนิดพิเศษ ถ้าใครไม่ว่างสั่งผ่าน Delivery ทั้ง Grab Panda LINE MAN นะครับ ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ส่งถึงบ้านนะครับของเมื่อวานนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ วันนี้ไม่มีในสต็อกนะครับ ตอนนี้กำลังทำสักตอนบ่าย 2บ่าย 3มีจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ปิดออเดอร์ไว้ก่อน เพราะว่าขาดสต็อกนะครับ ขายดี สินค้าขายดีนะครับทอดมันหมูสูตรโบราณน้ำปูข้าวจี่มูลนะครับกะละมังใหญ่นะครับ ขายดีทำเยอะ ตอนนี้กำลังให้ลูกน้องผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะครับทอดมันหมูสูตรโบราณนะครับขั้นตอนนี้ก็คือผสมให้เข้ากันนะครับร้านปูข้าวจี่มูลนะครับ เมนูเด็ด เมนูขายดี วันนี้ไม่พอขายนะครับ หมดแล้วนะครับ